เห็นข่าวเป็นที่น่าตกตกใจใช่ไหมครับว่า เด็กอยู่ในโรงเรียนแท้ๆนะครับรถก็ไป ชนเขานะครับ ดูข่าวแล้วก็มาดูข้อกฎหมายกันนะครับและกรณีเนี้ย ใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบ นะครับคนขับรถแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นผู้ควบคุมดูแลรถซึ่งเป็นยานพาหนะอย่างใดๆที่เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับความเสียหายที่เกิดจากยานพาหนะนั้นนะ แต่คราวนี้โรงเรียนนะน่าสนใจที่โรงเรียน โรงเรียนเนี่ยมีหน้าที่ในเชิงปฏิบัติว่าด้วยความปลอดภัยใช่ไหมแต่ว่ามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะครับให้เขาได้อยู่ดีมีสุขอะนะครับก็มีหน้าที่โดยตรง นะแต่ว่าถ้าจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดความปลอดภัยของแก่เด็กๆนักเรียนเนี่ยก็ต้องรับผิดในมูลละเมิดนะครับตามมาตรา สี่สองศูนย์ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับผู้ใดจงใจประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เสียหายแก่ชีวิตร่างกาย ผู้นั้นต้องรับผิดนะฮะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น รถชนเด็กที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นะครับผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะก็ต้องรับผิดชอบ โรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็ต้องชดใช้ทดแทนเข้าไปนะครับความเสียหายนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ เพราะเงินได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ชีวิตและร่างกายของเด็กที่เราลูกหลานเราไปเรียนหนังสือในโรงเรียนนะครับ